สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมลีนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะพาปลอมตัวเป็นไก่ไปแบกแชทโลกนะ โอเค ส่วน skin ปืนผมก็ จะเป็น skin กากๆนะ ใส่ skin กากๆไป ประมาณนี้เลย ลูกซองก็ด้วยนะ ประมาณนี้ โอเค ส่วนเซต skill ที่จะเล่นในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเซตถึกนะ สำหรับ patch นี้ผมก็ว่าเซตนี้น่าจะโอเคสุดแล้วนะ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับผมมีทัศยะ เนลิ แอนดู แล้วก็ซานินะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค เพื่อนพาลงหอนาฬิกานะตาเนี่ย
แตก
อุ้ยเต็มเลยเนี่ย
แล้ว
แตกเออ
แต่ว่าแต่มีคน
สองตี้อะ
ตู้
ตรงเนี้ย
ได้ปืนแล้ว
คือตลุมอ่ะ
สวยเพื่อนยิงดาว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดาวหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย my god ตกเลย
ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
โอ้ยสวย
ดาว โอ้ยลาดเพื่อนเนี่ย
อะ
มีตัวบนบ้านด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันบ้าน
เพื่อนยืนล่อให้อะ
รอรับแทน
น่าจะขึ้นชาร์จได้นะเนี่ย
ง่วงง่วงง่วง
ไม่เป็นไรนะ
ขอซื้อยาใหญ่ก่อนแล้วกัน
โตตีโตตีไม่เป็นไรนะ
อุ้ยหลังมา
ตัวตีเฉย
ตรงนู้นเลยอะ
ตัวบ้านเขียวตัวหนึ่งนะคะ
ขออีฟก่อนแป๊บนึง ไม่มีเหรียญชุบเพื่อนด้วยเนี่ย
เพื่อนลงบนบ้านยิงบนบ้าน
น่าจะอยู่บนบ้านนะ เฮ้ย โอ้โห
โตตีโตตี
ยิงเหรียญให้เพื่อนได้ไหมอ่ะ
แล้วปิดไอวอลเลย
เออ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เสียงก็อาจจะแปลกๆนะทุกคนไม่สบายตอนเนี้ย
กระโดดกระโดด
ดาว
โอ้
ดาว
my god เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเอง
ผมอาจจะเล่นแปลกๆนะทุกคน
โน่นโน่นโน่นโตตีโต
เพิ่งตื่นเนี่ย
เหยียบเหรียญหน่อย
เพิ่งกดเข้ามาเล่นเลยเนี่ย
โตตีมัน
สับสโคปมาอีกรอบนึง เพื่อนยิงเมียกดค้างยิงแล้วก็สโคปแล้วก็ยิงเข้าใจไหม
โอ้โหอยู่นู่นเลยอ่ะ
ไม่
เขาวิ่งออกกันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ผมย่อทัน แล้วผมเปลี่ยนปืนมายิงมันเลย
อยู่ตรงไอ้วอลทิศ NW อ่ะเพื่อน
ไม่ยอมโผล่ด้วยเนี่ย
ไม่อยากยิงแล้วอ่ะ
เฮ้ย N E N E
คือถ้าไปเอามันอ่ะมันหมดตี้เท่านั้นแหละ
ไปเดไปเดหมดตีจริงเปล่าไม่ได้ลงตีเดียวนะ
ไม่มันตี้เดียวกัน
ผมวิ่งกลับไปชุบเพื่อนดีกว่านะ
ได้ดิ
อ้าวเพื่อนชุบแล้ว
เดี๋ยวเราเอาปืนยิงมันเอง
เอ้ยไม่ไม่มีตีนขึ้นหัว
นี่เท้าขึ้นเหนือ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เราไม่มีอ่ะ
เปิดจุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งไปนู่นเลยให้มันไปชูเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันเจ็บมากเพื่อนลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้ว เราหน่อยมันเจ็บมาก
ดาว
โอ้ย
หมดยัง
มีตามตูดมันอยู่ใช่ป่ะ
น่าจะหมดแล้วนะ
เนี่ยมันมีหัว
เขาน่าจะชุบเพื่อนออกไปเล่นข้างนอกแล้ว
รู้เพื่อนอืม
ไม่ใช่ฟาร์มไปก่อนนะ
เปิดเลย P90นี่คนท้ายเกมได้ปะจริง
หึ
P90อะ อยากเล่นเนี่ยมันล่างเหรอ
เจอโทก้อนเขาเล่นลูกซองนะทุกคน
คือได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินเดี๋ยวพีเก้าสดเพื่อจะเล่นเหรอ
เล่นใบสั่นไปก่อนนะ
ไม่ ก็ถามไงว่าได้
เฮ้ยแล้วเพื่อนไปลงตรงไหนวะนะ
อ๋อเฮีย ไม่น่ามาเลยวะ
ลงตั้งไกลเลยเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบเองเพื่อนเราชุบเองเด้อ
โอเค เพื่อนจะชุบนะ ปล่อยเพื่อนชุบเลย
ปกตินะ ชุบถูกๆก็พอละ
จริงๆชุบไม่ต้องพูดก็ได้นะเว้ย
ขอโทษขอโทษ
ผมเปลี่ยนไปเล่นฝั่งโรงงานดีกว่านะ
ก็ดีอ่ะ
น่าจะมีตัวอยู่มั้ง เขายิงเปิดจุดตรงโพชิน็อกเนี่ย
โอ้ยดับยูไม่ไปเล่นเลยกาก
เอ้า
ตรงนู้นเลย
ก็จริงอ่ะ
ยิงไม่โยนเปล่า
อ้าวเพื่อนโดนกับระเบิด
มันยิงคือ90นะ
ขึ้นรถมาเข้าวงเพื่อน อยู่ด้วยกัน
มีตัวไหมเนี่ยเมืองเนี้ย เขาน่าจะวิ่งลงมาอยู่
เพื่อนจะขับอ่ะ
ไม่
มั้ง
นี่
น่าจะนะ
อยู่ไหนอ่ะเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
เพื่อนบอกว่าเจอคน น่าจะด้านบนเลยนะ
เดี๋ยวเอา NW ไปยิงเม็ดหนึ่ง แล้วเพื่อนก็ยิงต่อนะโอเคป่ะ
เพราะว่าตรงนี้ไม่เห็นมีเลยเนี่ย
มาดู
นี่ไงซองยาว ซื้อกระสุนดีกว่านะ
200 เมตรอ่ะ
มีตู้อยู่
ไกลรออยู่ตรงนี้เอง
แล้วก็
มันขี่อย่างเงี้ย
ซื้อชิปไอวอลนะ
คือไม่ชนนะ
เนี่ยค่อยยิงเพื่อนแล้ว
พบศัตรูแล้วนี่ตรงไหนนะศัตรูแล้วเนี่ย
นี่ไงด้านบนเลย
Skill cooldown อยู่
ดู
น่าจะขึ้นได้นะตรงเนี้ย
อยู่
เนินโพชินกเหรอ
นี่ไง ด้านหน้าเลย โอ้โห เปิดไม่โดนนะ เฮ้ย
คอนเทนเนอร์แน่ช็อตแน่
นี่ไงคอนเทนเนอร์
แล้ว หลังมาอีก
คอนเทนเนอร์ไหนอ่ะ
ปั๊มเลยนะ
ไม่ใช่บนคอนเทนเนอร์บนเนินโรงเรียน
โอ้โหเต็มที่เลยเนี่ย
เนี่ย
ปล่อยก่อนนะ
คอนเทนเนอร์ไหนอ่ะ
โรงเรียนจ้า
โอ้ไม่ดาวได้ไงเนี่ย
คอนเทนเนอร์ไหน
โคตรเจ็บเลยนะตัวบนบ้านเนี่ย
คอนเทนเนอร์ไหน
ไม่ใช่เรา มันยิงผมมันยิงผม มันยิงผม
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะ
โอ้ยที่ยิงโดนยิงไม่โดน
อุ้ย
โอเคดาวแล้ว
ดาว
ล้มใหม่
เราเข้าเล่นฝั่งบ้านโรงเรียนนะ
มันลงมา
ตรงไหน
เอาเขาชุบตัว
ตรงนี้
มันชุบตัวเองนี่
เองเอาลาดเพื่อนโอ้โห
เพื่อนมันชุบนี่
ไม่น่ายิงเลย
ตรงไหนอีกอ่ะไม่มียาสักกล่องเลยอ่ะ
ไม่ใช่เข้าบ้านหลังนั้นดีกว่านะ
อืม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 อยู่ บ้านนี้
สองตัวเลย
ไม่รู้ว่าดีบ้านนี้อยู่ไหน
ฝั่งนี้น่าจะเล่นได้อยู่
มียาแต่
เขาน่าจะวิ่งไปชุบเพื่อนแล้วนะ
เพื่อนพูดอะไรอ่ะ
ไม่ยิงแล้วเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่เราไม่ได้ยินนะ
นั่นไงในบ้านเลย
เราจะบอกว่าเราไม่ได้ยิน ไม่เป็นไรนะเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าวตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวเราไปรอในวงนะเพื่อน
โอ้โห เฮ้ยทำไมมันไม่เอายามันก็
โอ้โหไม่ดาวด้วย
พูดดีก็ถูกอีกครับเพื่อน
ทำไมมันไม่มา
เฮ้ยใครเนี่ย
เรียบร้อยดาวสวยเพื่อน
ใจมือตกใจ
วิ่งมาอีกตัว
ขี้เกียจ
โอ้โหยิงเจ็บไหมเนี่ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เพื่อนต้องการความช่วยเหลือไหม
ถ้าไม่ใส่เซ็ตถึกน่าจะดาวนะ
เราต้องการยา
เรามีเยอะเลยมาดิ มันแบ่งให้ยังไงวะ
ไปไหนแล้ววะ
หืม
ไปนู่นแล้ว
อะไรหรอเพื่อน
ตามทันไหม
มันแบ่งออก แบบฟองเดียวกันออกมันทำไง
ข้างล่างไง มันแบ่งชิ้นอ่ะ
เรียบร้อยดาว ไม่หมดตี้ด้วยเนี่ย
ขอบคุณนะเพื่อน
ไม่เป็นไรคนกันเอง
อืมเราคงไม่ใช่หมาหรอกเนาะ
คนเหลือน้อยแล้ว ไม่ใช่เข้าวงดีกว่านะทุกคน ไม่มีตัวแล้วเขาน่าจะเข้าวงกันหมดแล้ว
เออ
โหแล้ววงอยู่สักไกลเลย ไม่มีตัวด้วยด้านหน้า
ร้องเพลงอารมณ์ดีเหมือนเรานั่นแหละ
ไปไหนแล้วอะตัวที่วิ่งเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อ๋อนี่ไงด้านหน้าเลย
อืม
แล้วแต่ขำแห้งด้วย
วิ่งเข้าวงไปแล้ว
แล้วแต่
ไม่ได้แห้ง
วงแรงแล้ว นี่ไง
อุ้ยมันสวยขึ้น
เรียบร้อยหมดตีนะ อ้าวนอกวงก็มี
เพื่อนโดน
ไปก่อนดีกว่านะ
ทำไมน่ะ
เลย
ผมมีเครื่องดีดอยู่
ไปชุบไป
เราช่วยเพื่อนกันปะ
ไปชุบเลย
เดี๋ยวดีดไปหาเพื่อนนะ ไม่ใช่
เดี๋ยวทำไมไม่รู้อ่ะ
เยอะเกินนะเมื่อ
เราไป
เนี่ยเพื่อน
กี้เนี่ยเหลือผมคนเดียวเนี่ย
เราไปเองเราเองให้เราทำประโยชน์หน่อย
อะไรจะซื้อของ
โอเคเพื่อนชุบแล้วนะ
มาเร็ว
เขายืน airdrop ไม่ยืนคลังแสงนะ น่าจะเข้าฝั่งนั้นไม่ได้นะต้องไปฝั่งนี้นะ เพื่อนจอดรอด้วยมั้ย
ช่วยด้วย
ไม่มีตัวด้วยด้านหน้า
เฮ้ย อย่ามั่น
เรียบร้อยโดนชน ไม่น่ารอดนะแบบเนี้ย เมื่อกี้เขาชุบกันนอกวงเต็มเลย
AW ตอบโจทย์
คือผมอะผมทำมาอย่างเยอะอะ
ไม่รู้ว่าไปลงไหนกันนะ
ทีละ
ดู
จริง
คนต้อง 170 กว่า
ดิคน17 คน วงแค่นี้เอง
จริงเพื่อนแต่เรายิง AW นะ 150
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นอกวงก็มีนะ
เฮ้ยเราขอได้ไหมอะ
ได้เพื่อน
ดาวสวยเพื่อน
อืม
ไม่ใช่เข้าวงดีกว่านะวงไปนู่นเลย
อืม เรากลัวมันไม่ตายครับเพื่อนขอโทษนะ
ไม่ต้องหรอก
คือเราจะยิงให้150แล้วเพื่อนก็ยิงต่อไง
คือรู้อยู่แก่ใจ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เนี่ยเขาอยู่บนบ้านเลยเนี่ย
มันไม่อยากจะบอกขนาดนั้นน่ะ
ยิงกับตี้อื่นอยู่เนี่ย
ไม่คือมันเลือดเต็มไง
โอ้มันเจ็บใจหรอก
ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้ว
เขาน่าจะเล่นฝั่งนี้กันหมดเลยนะเนี่ยไอวอลตั้งอยู่
ไม่ยิงเหมือนกัน
ยิงยิงยิงไปไปไป
น่าจะมีตัวหนึ่งบนบ้านนะ นี่ไงยิงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราช่วยเต็มที่
ไม่ต้องหรอก
ต้องดิ
โอ้โหซ้ำไม่ทันนะ
เต็มเลยเต็มเต็ม
อุ้ยก่อสี่สวย
ไปด้วย
ช่วยอยู่
โอ้โหของอย่างฟูเลยตัวเนี้ย
ด้วยด้วย
ช่วยอยู่
หมดไป100อะ แล้วเราก็เนี่ย มันม่วงเหรอ
อ้าวล่วงโอ้โหไม่งั้นเปิดดาวเนี่ย น่าจะชุบได้นะ
คุณขอว่าเยอะจัดเลย
ขอบคุณนะ
ยิงกันแล้ว อ้าวดาวด้วย เรียบร้อยหมดตี้ เหลืออีก2ตัวนะน่าจะชุบกันนี่ไง เรียบร้อย หมดยัง หมดแล้วโดนปืนไฟโอ้โหอย่างแรงอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เหลือ2 ตัวแล้ว
เพื่อนปล่อยได้ป่ะเพื่อน
ยิงเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ยิงไม่ยิง อ่ะ
ยิงเลย
เป็นมุกเดินไปไหน
นี่ไง
ขอของหน่อย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
พบศัตรูแล้ว
เรียบร้อยเพื่อนยิงนะ
ขอของ
เหลือตัวท้ายขอได้ไหมเนี่ย
เลี้ยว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 
ยังไม่ถึง10คิวเลยเนี่ย
เพื่อนยา
เรียบร้อยโอเค10คิวพอดีนะ
คนที่เข้ามาไม่เคยฟังกูบ้างไหมวะเหี้ย
ถึกดีอยู่นะทุกคนเซตเนี้ย ก็ไปลองเล่นกันได้นะ
เฮ้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ